ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าขออํำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลายมีน้ำใจไมตรีร่วมกันจัดกิจกรรมและงานฉลองวันเกิดครบหกรอบให้ข้าพเจ้าอย่างงดงาม ในปีพุทธศักราช2,567ที่ผ่านมางานที่จัดให้นั้นมีมากมายหลายสิ่งหลายส่วนซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่ายต่างดำเนินการในส่วนของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถจึงขอขอบใจทุกท่านมาณโอกาสนี้ในปีที่แล้ว มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหลายอย่างเรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษคือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกอันเป็นกีฬานัดสำคัญที่สุดของโลกแต่ก็มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้นเช่นอุทกภัย ซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัดต้องประสบกับความเดือดร้อนข้อนี้น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่าวิถีชีวิตของคนเหล่านั้นย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ผ่านเข้ามาเสมอแต่ถ้าเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดเท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทําได้แล้วก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆและดําเนินชีวิตได้ด้วยความผาสุกสวัสดีในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทยตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังโดยมีสติรู้ตัวและปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลาผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมืองก็พึงประทมให้สำเร็จผลเพื่อความเจริญมั่นคงและความสุขร่มเย็นของประชาชนและประเทศชาติกอบด้วยศรัทธาในความดี เชื่อมันในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องย่อมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือคุ้มครองรักษาทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัย และประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดศกน้านี้โดยทั่วกัน